อร่อยไม่อร่อยดูนาง ดูนางทำ จิ้มอะไรลูก จิ้มเกลือ จิ้มเกลือให้เค็ม เอาละ มันละ มันเขา น้องนินจารีวิว น้องนินจากินขนมอันนี้อยู่ ดูสิ ดูสิสายตา ดูสายตา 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 ไม่เอาแล้วลูก ไม่เอาแล้ว ไว้กินวันอื่นบ้างเนาะ ดูนางดูนางดูนางสิ อร่อยไม่อร่อยอะลูก อร่อยไม่อร่อย หิวจัด หิวจัดเลยครับแม่ กินได้หมดห่อไหม นี่เราก็จะมาดูที่ฉลากโภชนาการนะ เขาบอกว่ากินได้ หนึ่งมื้อประมาณสิบเจ็ดชิ้น หนึ่งมื้อก็ประมาณเจ็ดกรัม ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ดูทำท่าเข้า ทำท่าเข้า ทำท่าเข้า น้องนินจา น้องนินจากระผม อะไรอย่างนั้นนะ ไป ไปนอนกันเนาะ Good night นะคะ